การสู่ขวัญบายศรีนี่ก็เป็นการสืบสานประเพณี ของเมืองเหนือ ซึ่งได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลา เมินแล้วตั้งแต่เจนปู่ย่าตายายแล้ว เป็นการเสริมพลังจิตทางด้านจิตใจ ให้ผู้ป่วยที่ป่วยโดย โรคทุกชนิดทุกอย่างให้ได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต และให้ผู้ป่วยนั้นหายจากโรคาและอาพาธ ซึ่ง ก็ได้ทำมา ให้ ผู้ป่วยนั่น มีพลังจิตที่แข็งขึ้น มีพลังจิตใจที่จะต้องต่อสู้ชีวิต ต่อไป อันนี้ก็เป็นประเพณีที่ ทำให้ ผู้ป่วยนั่น หายจากโรค ที่เป็นอยู่ ถึงมาหายแต่ก็ทำให้ มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต